เราเห็นว่าความร่ำรวยเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีทรัพย์สมบัติมากกว่าความต้องการ ซึ่งง่ายกว่าที่จะลดความต้องการ ทำให้ทรัพย์สมบัติซึ่งเดิมอยู่มีแค่นี้นะฮะมันมากกว่าความต้องการ
อืม อืม
เพราะความต้องการมันลด แทนที่อยู่เสมอกันน่ะแล้วไปเพิ่มความสามารถในการหาทรัพย์สมบัติซึ่งยาก
อืม
เห็นไหมฮะเราสร้างกรรมบนความโลภ
ครับ
สร้างกรรมบนฐานของความโลภมันก็
อืม
ไม่มีความสุขหรอกครับเราสร้างกรรมบนฐานของความไม่โลภลดลง
ครับอืม
ลงเอยมันร่ำรวยเหมือนกันเพราะมีทรัพย์สมบัติมากกว่าความต้องการ
อืม
เห็นไหมฮะแต่วิธีการของผมมันง่ายกว่า
ครับ อืม
เปรียบเสมือนผมชอบอย่างนี้เปรียบเสมือนว่าเราจะเดินไปในที่ซึ่งขรุขระเนี่ย เราเก่งมากอหังการมากมีอำนาจมากสั่งเอาหนังวัวเนี่ยไปคลุมทั้งโลกเลยจะได้เดินสบายๆผมก็คิดว่าเอาหนังมาคลุมเท้าตัวเองดีกว่าแค่2ชิ้นเล็กๆนุ่มเท่ากัน
อืม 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 เออ
จริงไหม
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่
ไม่ต้องมันอยู่ที่วิธีคิดไม่ต้องไปเพิ่มทรัพย์สมบัติลดความต้องการลงดีกว่า
แนวคิดเท่านั้นเอง ครับอืม
พอเราทำอย่างนี้ได้ปั๊บเรารู้อ๋อ ความร่ำรวยเป็นอย่างนี้เองมันมาจากความพอเพียง
อืม
แล้วดูระบบ
ลองมองดูว่าเราอยากสร้างความมั่งคั่งเนี่ยแบ่งพอร์ตมาบางส่วน ไม่ต้องเยอะหรอกครับ เงินที่ทำให้คุณรวยมากที่สุดคือเงินที่คุณตัดออกจากชีวิตได้ฟังดีๆนะครับ เงินที่ทำให้คุณรวยที่สุด ไม่ใช่เงินที่คุณนั่งโฟกัสอยู่ทุกวัน เพราะอะไรเพราะถ้าโฟกัสทุกวัน 10%เข้าไปแล้ว นึกภาพออกไหม คนส่วนใหญ่ทนรวยได้ไม่เกิน3 เดือนครับ สถิติ และคนส่วนใหญ่ทนขาดทุนได้มากกว่าทนรวย เลยเจ๊งไง วิธีคิดเหมือนกัน พยายามซื้อหุ้นให้ถูก แต่ที่เขาบอกซื้อหุ้นให้ถูกคือซื้อแพงเสมอ คือประเด็นมันกลับด้านกัน
ความทุกข์ในการเทรด
นะครับ
หลายๆครั้ง ส่วนใหญ่คือ พอมาถึงจุดวัดใจ แล้วคุณตัดสินใจอะไรก็ตามที่คุณมารู้ทีหลังว่ามันผิด คุณรู้สึกเซ็งและคุณรู้สึกถอดใจกับมัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณออกหุ้นออก KBank ไปสมมตินะวันนี้คุณ stop KBank ไป ออกหมดเลย แล้วมันดีดกลับขึ้นมาทันทีพรุ่งนี้หรือปลายอาทิตย์ก็ได้สมมตินะพรุ่งนี้ยังไม่น่าดีดกลับแต่ว่าสมมติปลายอาทิตย์ดีดกลับมา คุณ แล้วมันดีดกลับมาแล้วราคามันแพงกว่าเดิมอ่ะมันแพงกว่าทุนเดิมหรือแพงกว่าจุดที่คุณ stop ออกไป คุณรู้สึกเซ็งแล้วคุณไม่อยากเข้า แล้วคุณรู้สึกว่าแม่ง มีความหวังกับตัวนี้แต่มันไม่เป็นไปตามแผน แล้วคุณไม่อยากเข้าตัวนี้ นี่จะเป็น สิ่งที่ มันจะเฮิร์ตคุณและจะเป็นปมคุณในอนาคตได้อย่าทำใจผมคือ ไม่มีศักดิ์ศรีในการเทรด การเทรดทำอย่างเดียวเพื่อเอาตังค์ ดังนั้นถ้าหุ้น มันดูท่าไม่ดีและทำให้คุณไม่สบายใจออกก่อนเลยบางส่วน นะครับหลุดจริงออกหมด ออกไปบางส่วนดันทะลึ่งยกกลับ ซื้อคืน ไม่เป็นไร ซื้อคืนปุ๊บลงต่อออกอีกไม่เป็นไร ถ้าคุณบริหารความเสี่ยงไว้ดีแล้วอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นและเวนี้ไม่ควรทำให้คุณพอร์ตแตก นะครับผมว่าวันนี้คนที่อาจจะ panic คืออะไรรู้ป่ะคนที่โหลดหุ้นไปไม่กี่ตัวโหลดหุ้นน้อยตัวแล้วมันคืนเยอะวันนี้ มันทำกำไรวูบเยอะแล้วคุณแบบ มันช็อกอ่ะหรือบางทีคนบางคนเทรดเฟกแล้วยังอยู่หน้าซื้ออย่างเงี้ยก็คุณจะแบบ คุณก็อาจจะทำอะไรไม่ถูก ในมุมมองผม การเทรดควรเป็นอะไรที่สบายๆทำได้เรื่อยๆควรจะเป็นการแบบ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่วิ่ง sprint อ่ะ ไม่ใช่มาราธอนด้วยซ้ำเพราะผมมาราธอนไม่ได้เดินไม่ไหววิ่งไม่ไหว ควรเป็นการค่อยๆเดินไปสู่เป้าหมายซึ่ง คิดอย่างนั้น แปลว่าการเทรดไม่ควรให้คุณไม่ควรจะอึดอัดเป็นระยะเวลานานๆถ้าอึดอัดนานๆ แพ้แล้ว เห็นภาพนะ
ครับ ทีนี้ครับเรามาดูพื้นฐานในเรื่องการลงทุน นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเบสิกการลงทุนแต่ผมจะสรุป ให้ท่านเข้าใจง่ายๆครับว่า นะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันคือการที่ท่านมีรายได้ จากการที่ท่านทำงานไม่ว่าท่านจะเป็นมนุษย์เงินเดือนท่านจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านมีรายได้ แล้วรายได้ที่ท่านได้มานั้นมันสามารถสร้างรายได้ ต่อ นะครับแต่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียก income to more income รายได้มันสามารถทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไปหรือคนที่ไม่มีการบริหารจัดการอะไรเลย เวลาได้รายได้มาปุ๊บรายได้นั้นมันจะ to zero ครับมันจะกลายเป็นศูนย์ทันทีโดยอะไรครับเพราะเมื่อท่านมีเงินเดือน ท่านจะต้องจ่ายฮะ expense ไปจ่าย ค่าอาหารค่านู่นค่านี่ เงินท่านก็หมดไปแล้วนะครับจ่ายภาษีให้รัฐบาล จ่ายหนี้ นะครับ ค่าบ้านค่ารถ นะครับทุกอย่างหมดเดือนสุดท้ายท่านก็จะเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเดือนชนเดือน แล้วพอท่านอายุมากขึ้นสุขภาพท่านก็แย่ลง ทำงานไม่ได้ แล้วบางคนตายไปแล้วยังใช้หนี้ไม่หมดเลย นั่นเราต้องยอมรับว่านั่นคือสภาพฮะที่ มนุษย์โดยเฉพาะชนชั้นกลาง หรือแม้แต่ท่านเป็นคนรวยก็ตามแต่ถ้าท่านไม่รู้จัก investment ท่านก็อาจจะจนได้เช่นกัน นะครับวงจรชีวิตท่านก็จะ จมลงไปในสิ่งนั้นฮะ การลงทุนคืออะไรครับก็คือการที่ท่านเปลี่ยนรายได้ของท่านทั้งหมด อาจจะไม่ทั้งหมดอาจจะต้องใช้จ่ายอย่างอื่นเพื่อดำรงชีพแต่ท่านสามารถนำเงินของท่านส่วนหนึ่งแล้วแต่ท่าน 10 20 30% มาทำให้เกิดสินทรัพย์ครับและทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่ง นะครับคือคำว่า asset and wealth นั่นเอง ซึ่ง wealth ต่างจาก rich นะฮะ rich คืออวดรวย แต่งตัว มีอะไรต่างๆ โชว์ออกมาว่าชีวิต rich แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ wealth อาจจะเบื้องหลังอาจจะมี debt เต็มไปหมดหนี้สินเต็มไปหมด และสุดท้ายก็คือ พบกับความล้มเหลวในที่สุดฮะดังนั้นการมาเรียนเรื่องการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามองในเชิง passive มันคือการสร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตของท่านนั่นเอง นะครับเพราะว่าการลงทุนมันทำให้เกิด income to income income to asset นะครับรายได้ของท่านจะกลายเป็นสินทรัพย์ รายได้ของท่าน จะกลายเป็นความมั่งคั่ง ครับท่านเคยเห็นข่าวเศรษฐีไหมฮะที่อยู่บ้านหลังไม่ใหญ่ใช้รถธรรมดาแต่ ความมั่งคั่งสูงมาก แต่บางคนดูหน้าฉากแล้วร่ำรวยมาก rich มากแต่จริงๆแล้วไม่มีความมั่งคั่งในชีวิต ซึ่งก็จะต้องประสบกับปัญหาวงจรอุบาทในที่สุดนั่นเอง นะครับซึ่งการลงทุนที่เราเห็นก็ไม่ได้มีแค่ในตลาดหุ้นนะครับที่เป็นการเทรดแบบ short term ซึ่งก็มีคนบอกว่ามันเหมือนกับ gambling เหมือนกับการพนัน เหมือนกับบ่อนคาสิโน นะครับซื้อมาขายไปรอดูจังหวะนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครใครจะเล่นหุ้นแบบนั้นก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีบอนด์ตราสารหนี้